คิดมากไปก็หนักใจ เพราะใจเรานั่นแหละที่สร้างภาระให้ตัวเอง สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็คืออดีต สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังไม่แน่นอน แต่ใจเรากลับชอบไหลไปหาทั้งสองทาง จึงเหนื่อย จึงทุกข์ จึงวุ่นวายไม่สิ้นสุด เมื่อรู้เท่าทันความคิด ใจก็เริ่มเบา เมื่อรู้จักปล่อยวาง ใจก็เริ่มสบาย การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เพราะทุกสิ่งล้วนมาแล้วก็ไป เหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้า จงเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่เกินกำลัง แล้วเดินหน้าด้วยใจสงบ เพราะทางข้างหน้ายังมีแสงแห่งปัญญารออยู่ คนที่รู้จักปล่อยวางคือคนที่เข้าใจชีวิต และคนที่เดินต่อไปด้วยใจเบาคือผู้ชนะตัวเองอย่างแท้จริง